บุคคลเปรียบด้วยคนตกน้ำเจ็ดจำพวก หนึ่ง บุคคลที่จมลงแล้วคราวเดียวแล้วก็เป็นอันจมอยู่นั่นเอง ภิกษุทั้งหลาย ก็บุคคลที่จมลงแล้วคราวเดียวแล้วก็เป็นอันจมอยู่นั่นเองเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ประกอบด้วยอกุศลธรรมฝ่ายดำโดยส่วนเดียว ภิกษุทั้งหลาย บุคคลที่จมลงแล้วคราวเดียวแล้วก็เป็นอันจมอยู่นั่นเองเป็นอย่างนี้แล สอง บุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้วกลับจมลงไปอีก ภิกษุทั้งหลาย ก็บุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้วกลับจมลงไปอีกเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้โผล่ขึ้นมาได้คือเขามีศรัทธาดี หิริดี โอตตัปปะดี วิริยะดี และปัญญาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย แต่ศรัทธา หิริ โอตตัปปะ วิริยะ และปัญญาของเขานั้นไม่ตั้งอยู่นาน ไม่เจริญขึ้น เสื่อมไปฝ่ายเดียว ภิกษุทั้งหลาย บุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้วกลับจมลงเป็นอย่างนี้แล สาม บุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้วทรงตัวอยู่ ภิกษุทั้งหลาย ก็บุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้วทรงตัวอยู่เป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้โผล่ขึ้นมาได้คือ เขามีศรัทธาดี หิริดี โอตตัปปะดี วิริยะดี และปัญญาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย ส่วนศรัทธา หิริ โอตตัปปะ วิริยะ และปัญญาของเขานั้นไม่เสื่อมลง ไม่เจริญขึ้น คงที่อยู่ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้วทรงตัวอยู่เป็นอย่างนี้แล สี่ บุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้วเหลียวดูรอบๆ ภิกษุทั้งหลาย ก็บุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้วเหลียวดูรอบๆเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้โผล่ขึ้นมาได้คือ เขามีศรัทธาดี หิริดี โอตตัปปะดี วิริยะดี และปัญญาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย เพราะสังโยชน์สามสิ้นไปเขาเป็นโสดาบัน มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงที่จะตรัสรู้ในเบื้องหน้า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้วเหลียวดูรอบๆเป็นอย่างนี้แล ห้า บุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้วว่ายหาฝั่ง ภิกษุทั้งหลาย ก็บุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้วว่ายหาฝั่งเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้โผล่ขึ้นมาได้คือ เขามีศรัทธาดี หิริดี โอตตัปปะดี วิริยะดี และปัญญาดี ในกุศลธรรมทั้งหลาย เพราะสังโยชน์สามสิ้นไป และเพราะราคะ โทสะ โมหะ เบาบาง เขาเป็นสกทาคามีมาสู่